มาพูดคุยกันได้เลยนะครับ ต้องหาอะไรทำละ ดูบรรยากาศ ดูอยู่ชั้น2เนี่ย หาของก่อน มีพัดลมอยู่หลายตัวเลย น่าจะเป็นพัดลมเคสเนาะ นี่ ตัวนี้ครับน่าจะไปใช้ประโยชน์ได้ เพราะว่า นี่ต่อพ่วงอยู่12 โวลต์ ไฟ 12 โวลต์ 0.25 แอมป์ เท่ากันเลย เดี๋ยวผมจะไปโม ใช้กับ เป็นตัวระบายอากาศแล้วกัน อันนี้ก็น่าจะเท่ากัน 2 โวลต์ จะต้องความสะอาดก่อนฝุ่น 12 โวลต์ 0.22 มิลลิแอมป์ 0.22 แอมป์ นี่ เอาไปใช้ประโยชน์ได้ ทั้งหมด 5 ตัวนี้ก็ แรงอยู่นะ ระบายอากาศ มีโปรเจกต์เล่นแล้วเรา จะได้ไปโม ทำ ยึดก่อน เป็น 12 โวลต์ 12 โวลต์ 12 โวลต์ 4 ตัว ตัวละ 0.25 แอมป์ก็คือ 1 แอมป์เนาะ เนี่ยพัดลมเคสเนาะของคอมพิวเตอร์ ตัวหนึ่ง 0.25 แอมป์ 4 ตัวก็ 1 แอมป์ นะเราต้องไปหาไฟ 12 โวลต์สัก 2 แอมป์ ตัวแปลงไฟพวกหม้อแปลงผมก็ชอบทำ พวกนี้นะ DIY เนาะ แต่มันจะเปลืองไฟไหมนั่นแหละ อะแดปเตอร์ไม่น่าเปลืองไฟนะครับ ไม่ได้ไปไหนครับวันนี้วันหยุดสุดสัปดาห์เนาะอยู่นี่แหละ บ้านพรุ่งนี้น่าจะไปหาปลาซิวพรุ่งนี้ บรรยากาศที่โน่นก็น่าจะโคตรดีเลยแหละเพราะลมพัดตลอด เนาะไปหาปลาสักหน่อยพรุ่งนี้ วันนี้หยุดพักผ่อนครับ เสียงดังฟังชัด เสียงไม่ดังเสียงไม่ชัดบอกนะครับผม มีไมค์อยู่ น่าจะชัดแจ๋วเลยล่ะ งั้น AI กำลังดันนะครับผม ดูก่อน AI กำลังดันนะครับดันเข้าหน้าฟีดช็อต กำลังดูฟัง